สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกะเพราหมูแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ เป็นกะเพราแห้ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ รับรองง่ายมากเลยค่ะ ใครก็ทำได้ เรามาเก็บกะเพรากันก่อนนะคะ กะเพราต้นนี้ปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านนะคะ ต้นไม่สวยหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยแล้วก็สารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงอะไรไม่มีทั้งนั้นค่ะ ปลอดภัย อันนี้คือหมูสับนะคะ เดี๋ยวเราจะสับซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าหมูสับที่ซื้อมาเขาสับยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ มาสับซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเอาหมูลงไปในกระทะนะคะ ใช้ไฟกลาง ขั้นตอนนี้เติมน้ำลงไปนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะ พอน้ำแห้งแล้วน้ำมันของหมูจะจะเริ่มออกมานะคะ ใส่น้ำนิดเดียวค่ะ ขยี้ขยี้ให้หมูแตกนะคะ อย่าให้จับเป็นก้อน เด็ดใบกะเพราค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ ตำเข้าด้วยกันนะคะ น้ำมันของหมูเริ่มออกมาแล้วนะคะ เราคน คนไว้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป พริกกับกระเทียมนะคะ ใส่แล้วก็คน ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำมันหอย นี่นะคะ น้ำมันหอย อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยซอสแม็กกี้ค่ะ น้ำตาลทราย รสดีนะคะ แล้วก็คน เริ่มเป็นสีแบบเหมือนน่ากินนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ แล้วก็คน ให้ใบกะเพราสลบ อันนี้เป็นผัดกะเพราแบบแห้งนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำมัน สำหรับคนที่ไม่ชอบผัดกะเพราแบบที่มีน้ำนะคะ น่ากินมาก ไข่ดาวสักฟอง นี่